ท่านเคยสงสัยไหม ทำไมเทพที่มีเศียรเป็นช้าง กลับกลายเป็นเทพที่คนทั้งโลกบูชา เรื่องราวของพระพิฆเนศไม่ใช่แค่เทพแห่งความสำเร็จ แต่คือผู้ที่เปลี่ยนโลกด้วยปัญญา และต่อสู้กับชะตา แม้ต้องเสียหัวตัวเอง
พระพิฆเนศเทพหัวช้างผู้เขย่าโลกแห่งปัญญา
ในครั้งอดีตกาล ณ เขาไกรลาศอันศักดิ์สิทธิ์ เทพีปารวตี พระชายาแห่งพระศิวะ ได้สร้างเด็กน้อยขึ้นจากขี้ไคลของนางเอง ด้วยความรักและความเหงา ยามพระศิวะเข้าสมาธิ นางจึงเสกเด็กให้มีชีวิต พร้อมสั่งว่า อย่าให้ใครเข้ามาในเรือนอาบน้ำของแม่ เมื่อพระศิวะกลับมา เด็กน้อยไม่ยอมให้เข้า พระศิวะโกรธจัด และโดยอำนาจอันยิ่งใหญ่ ทรงตัดเศียรเด็กน้อยขาดในพริบตา
ปารวตีทราบเรื่องถึงกับร่ำไห้สะเทือนฟ้า พระศิวะรู้ตัวว่าทำผิดครั้งใหญ่ จึงสั่งให้เหล่าเทพออกตามหา หัวของสิ่งมีชีวิตแรกที่พบ ซึ่งนอนหันหัวไปทางเหนือ สิ่งที่พวกเขาเจอคือ ช้างป่าผู้ยิ่งใหญ่ พวกเขานำหัวช้างนั้นมา และพระศิวะใช้เวทมนต์ประสานร่างเด็กน้อยกับหัวช้าง เด็กน้อยลืมตาอีกครั้ง กลายเป็นพระพิฆเนศผู้มีหัวช้าง และได้รับพรให้เป็นเทพผู้ยิ่งใหญ่เหนือเทพทั้งหลาย
วันหนึ่ง เหล่าเทพประกาศว่า ใครก็ตามที่สามารถเดินรอบจักรวาลได้เร็วที่สุด จะได้ของวิเศษอันทรงพลัง พระขันธกะกุมาร น้องชายของพระพิฆเนศขี่นกยูงพุ่งไปสุดขอบจักรวาล แต่พระพิฆเนศเพียงแค่เดินรอบพ่อกับแม่ของตนและกล่าวว่าสำหรับข้าพ่อแม่คือจักรวาล
พระพิฆเนศเป็นเทพที่ต้องบูชาก่อนทุกพิธีกรรม ไม่ว่าจะปลูกบ้าน แต่งงาน เปิดร้าน หรือเริ่มงานใหม่ เรื่องเล่ากล่าวว่า เมื่อพระอินทร์จะยกทัพไปสู่สงครามกับอสูร ก็ไม่ได้บูชาพระพิฆเนศก่อน ผลคือ ล้อราชรถหักกลางทาง กองทัพแตกพ่าย จากวันนั้นทุกเทพทุกมนุษย์ จึงบูชาพระพิฆเนศก่อนทุกการเริ่มต้น
ในไทยมีศาลพระพิฆเนศหลายแห่ง เช่นที่สี่แยกรัชดา หรือกลางสี่แยกราชประสงค์ ผู้คนแห่บูชาทั้งวันทั้งคืน บางคนอ้างว่าขออะไรก็ได้สมหวัง บางคนฝันเห็นพระพิฆเนศมาให้เลข บางคนหายป่วยราวปาฏิหาริย์ และแม้แต่ในต่างประเทศ เช่นอินเดีย เนปาล อินโด ก็มีงานเฉลิมฉลองกาเนชตุถิยิ่งใหญ่ระดับชาติ
พระพิฆเนศไม่ใช่แค่เทพหัวช้าง แต่คือสัญลักษณ์ของการยอมรับความไม่สมบูรณ์ และใช้ปัญญาแทนพละกำลัง ท่านคือผู้ที่กลายเป็นอมตะจากความผิดพลาดของเทพ และกลายเป็นที่พึ่งของผู้เริ่มต้นในทุกยุคทุกสมัย